สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อเข้ามาติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD รุ่น TS ZERO นะครับ กับรถเชฟโรเลต Captiva เบนซินนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินปี 2012 นะครับ เพื่อดูค่านะครับต่างๆของรถ Captiva คันนี้ให้ละเอียดขึ้นนะครับ จากที่รถมีมาให้จากโรงงานนะครับ OBD ที่ลูกค้าเลือกติดนะครับสำหรับรถ Captiva ปี 2012 เครื่องยนต์เบนซินคันนี้คือ OBD รุ่น TS ZERO นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เป็น OBD ที่เกจนะครับใช้งาน smooth ไม่หน่วงไม่ delay นะครับตัวนี้เลยครับ สวยๆหล่อๆนะครับ หน้าจอคมชัดนะครับ ตัวเกจจะ smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตัวคุณสมบัติของตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะให้ดูนะครับพอร์ต OBD ของรถ Captiva นะครับ ก็จะอยู่ บริเวณตรงเหนือแป้นคันเร่งตรงนี้ขึ้นมานะครับ อยู่ใกล้ๆที่ เปิดฝากระโปรงหน้าก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับคือพอร์ต OBD ของ Captiva อยู่ตรงนี้เลย เราก็แค่เสียบปลั๊กนะครับ OBD ของอุปกรณ์เข้าไปที่พอร์ตตรงนี้นะครับ แล้วเก็บสายนะครับขึ้นด้านข้างขอบประตูไปหาตัวเกจด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าเกจใช้งานอย่างไรบ้างนะครับตัวเกจจะ smooth มากนะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ที่วัดรอบนะครับสำหรับ Captiva เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่วัดรอบนะครับ ก็จะไม่หน่วงบอกอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อยู่ที่ 94 องศานะครับ วัดรอบแบตเตอรี่มีนาฬิกาให้นะครับด้านล่างนี้ นะครับ ก็บอกเวลาให้ตอนนี้ก็คือ บ่ายโมง 9 นาทีนั่นเองนะครับ เกจหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดปุ่มกลางตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ กดตรงนี้ได้เลย เป็นหน้าจอที่2นะครับ แบบนี้นะครับ หน้าจอที่3นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอที่4นะครับ เกจนะครับ เกจจะ smooth มากนะครับ ความเร็วของวัดรอบก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ หน้าจอที่5นะครับ เป็น vacuum นะครับอัดอากาศนะครับ หน้าจอที่6เป็นค่ารวมให้8ค่าแบบนี้นะครับ หน้าจอที่7เป็นการวัดความเร็วนะครับ ว่าสามารถวัดความเร็วได้นะครับ ว่า100 เมตรใช้เวลากี่วินาทีนะครับ วัดระยะ test เบรกได้นะครับ ว่าระยะเบรก ด้วยความเร็วเท่านี้ระยะเมตรเท่านี้นะครับ ใช้เวลากี่วินาทีนะครับ แล้วก็จะมีค่า PID นะครับ บอกว่ารถ Captiva คันนี้นะครับ OBD สามารถดูค่าอุณหภูมิอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็จะเป็นกลับมาหน้าเดิมแบบนี้นะครับ เมนูการใช้งานนะครับ โดยการกดปุ่มกลางค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ สามารถเลือกนะครับ ตั้งวัดรอบนะครับ ตั้งเชื้อเพลิงนะครับ ตั้งเทอร์โบ ตั้งเวลา ตั้งค่าต่างๆ ได้ เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายแบบนี้เลยนะครับ ตั้งเตือนอุณหภูมิน้ำ นะครับ ปรับความสว่างของหน้าจอได้นะครับ ปรับความคมชัดได้นะครับ นะครับแล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าโรงงาน มีการล้างค่า DTC ก็คือการลบโค้ดได้ด้วยนะครับ กดปุ่มค้างไว้คือการออกจากเมนูนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ตัวเกจนะครับก็จะมีไฟสถานะสีฟ้าแบบนี้ให้นะครับ เพื่อแจ้งให้เราทราบว่าเครื่องยนต์ขณะนี้ก็คือปกตินะครับ ค่าต่างๆไม่ถึงค่าที่เราตั้งเตือนไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า สมมติผมตั้งเตือนวัดรอบนะครับ เครื่องยนต์ไว้ที่นะครับสัก 2,500 รอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู ผมจะขอตั้งไว้ที่ 2,500 รอบนะครับ เราก็ปรับเข้าไปประมาณนี้นะครับ วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ มาดูกันว่าเกจ TS0 นะครับ จะเตือน เปลี่ยนไฟสถานะแบบไหนนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ ตอนนี้ 600 กว่ารอบนะครับ แล้วก็เข็มมารอบตรงนี้ เราตั้งเตือนไปที่ 2,500 นะครับ เราก็จะเหยียบขึ้นไปนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวเกจก็จะเตือนแบบนี้เลยนะครับ มีกระพริบตรงนี้นะครับ ให้ว่ารอบเกิน 2,500 รอบที่เราตั้งไว้แล้วนะ แถบไฟนะครับ แจ้งเปลี่ยนนะครับ จากสีฟ้าเป็นสีแดงพร้อมเสียงนะครับ เมื่อเรายกเท้าออกจากคันเร่งต่ำกว่า 2,500 รอบนะครับ ตัวเกจก็จะเลิกเตือนแล้วก็ไฟกลับเป็นสถานะสีฟ้าแบบนี้ให้เลยนะครับ เพราะนั้นเสียงดังชัดเจนนะครับ มีทิศนะครับ บอกมีค่าอุณหภูมิต่างๆ บอกครบนะครับ ติดตั้งใน Captiva คันนี้นะครับ เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อตัว OBD TS0 ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ จ่ายเพียงแค่ค่าสินค้าพอนะครับ งานบริการติดตั้งเราบริการให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ เดี๋ยวมาคงจะดับเครื่องยนต์ดูนะครับ ดับเครื่องยนต์ตัวเกจก็จะแจ้งบอกนะครับ ว่าเราใช้รถมาระยะเวลาเท่าไหร่วิ่งไปกี่กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็จะดับให้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวดูนะครับ จะแจ้งให้อันนี้ขับรถมา 8 นาทีระยะทางคือเรายังไม่ได้วิ่งจะเป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าวิ่งก็จะบอกให้นะครับ ก็จะจับอย่างนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ 0899695708 นะครับ สวัสดีครับ